กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ การฉีกปะรูปดอกไม้ เรามาเริ่มทำศิลปะกันเลยค่ะ ให้เด็กๆใช้สีเทียนหรือดินสอก็ได้นะคะ วาดวงกลมเลยค่ะ และวาดกลีบดอกไม้ ดอกไม้ของคุณครูเสร็จแล้วค่ะเด็กๆ จากนั้นให้เด็กๆนำกระดาษโปสเตอร์มานะคะ เด็กๆสามารถเลือกใช้สีตามใจชอบได้เลยค่ะ นำกระดาษมาฉีกเป็นเส้นๆแบบนี้นะคะ ฉีกกระดาษสีเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะเด็กๆ จากนั้นเราก็ใช้กาวทาลงบนดอกไม้ที่เราวาดรูปไว้เลยค่ะ และนำกระดาษสีที่เราฉีกเป็นชิ้นเล็กๆ ติดลงบนภาพดอกไม้ของเราค่ะ ติดไปเรื่อยๆ จนเต็มรูปดอกไม้ของเราเลยนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว อย่าลืมถ่ายรูปคู่กับผลงาน มาให้คุณครูดูในไลน์กลุ่มห้องด้วยนะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว สวัสดีค่ะ